ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันที่ห้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม กับบรรยากาศบ้านสวนออมสุขครับ ครับวันนี้นะครับเราออกมา ดูสวนก่อนนะครับก่อนที่จะไปเข้าเวรครับก็ออมสุขมา พามารีวิวเบิ่งนะครับ เบิ่งคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ที่เราขุดเอง ครับขุดด้วยจอบนะครับ เอาบักจอบขุดเองพี่น้องครับก็มีอยู่สามคลองระยะสั้นๆนะครับไว้สำหรับ ปล่อยในแดงเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับอยู่ในนี้แม่ออมสุขปล่อยกุ้งฝอยไว้แล้วนะครับ ส่วนขางคู่นี่ก็สีสังเกตเห็นเป็นผักบุ้งแก้วนะครับ แม่ออมสุขเอาผักบุ้งแก้วมาปลูกลง อ่า นี่ครับมาปลูกไว้ข้างๆนะครับเป็นผักบุ้งแก้วนะครับขยับกันไปนะครับ ส่วนอยู่ในนี้ก็จะเป็นผักพายหรือว่าผักขั้นจองบ้านผมเอิญนะครับผักพายหรือผัก ขั้นจองครับผม นี่ผักบุ้งแก้วนะครับเป็นคลองไส้ไก่ที่เขาขุดเองด้วยมือนะครับเป็น สวนย่อมๆขนาดย่อมๆของพื้นที่บ้านสวนออมสุขนะครับ กล้วยครับปลูกกล้วยแซมแล้วก็ แก้วมังกร ครับนี่ก็เป็นไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุงเราปลูกไว้ส่วนน้อยสับไปแน่แล้วครับ ก็ ช่วงนี้ฝนตกก็ออกเรื่อยๆครับนี่เป็นของใส่ไก่ ครับแต่ก่อนนี่สิปลูกไผ่นะครับเป็นพื้นที่ปลูกไผ่ประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบกอได้นะครับวันนี้ไผ่มัน อายุมันหลาย ประมาณสิบกว่าปีขึ้นมาแล้วก็เลยเอาออกนะครับ เอากลับมาขุดคลองใส่ไก่บูรณะหาแนวอื่นมาลงนะครับ อันนี้เป็นบักทั่วครับผมด้านนี้เป็นบักทั่วปลูกสับ สลับแซมกันไปนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับต้นฝรั่งกิมจู ครับอันนี้ก็เป็นพวกกล้วยหอมนะครับ ใหญ่เลี้ยวๆพี่น้องเบิ่งใบกับหู นี่ใบกล้วยหอมครับนี่ นี่ครับสองต้น อันนั้นก็แม่นครับ ทั้งพุ่นก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า แซมกันไปครับบักม่วงกำลัง นี่แม่ออมสุขของมาลงครับกำลังแตกอันนี้ออกถือฝนครับ ส่วนนี้เป็น อ๋อ เป็นแก้วมังกรนะครับผมเอามาลงไว้ ครับกำลังขึ้นครับผมพี่น้อง อันนี้ก็ เห็ดสไตล์ง่ายๆครับโดยรอยยางรถนะครับ ใส่ไม้ตีกลางนะครับไม้เนื้อแข็ง นี่เบิ้งจุ่มนี่พี่น้อง สี่หาอัน เบิ้งกล้วยครับ นี่ <laughs> เป็นกล้วยน้ำว้าพี่น้องกล้วยน้ำว้าเอา ครับ นี่มาพามาเบิ่งแก้วมังกรที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ อาศัยพวกมีหากออกพี่น้อง มันมีหากแต่เดิมอยู่แล้วนะครับวันนี้พอเรา เอามาลงไว้ข้าวเดียวครับพี่น้องนี่แตกครับแตกยอดขึ้นมาแก้วมังกรนี่เป็นพันธุ์สี สีแดงนะครับ นี่ครับ แตกขึ้นอย่างดีเลยพี่น้องเลย ครับเห็นเราก็ชื่นใจครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้องก่อนที่เขาจะไปเขาเวียนนะครับ เขาเวียนผมเข้าเวียนอยู่ธกสนะครับ อ่านี่เป็นคลองอีกคลองหนึ่งที่เขาขุดล่าสุดนะครับ กะสิสังเกตเห็นว่าแม่ออมสุขเอาผักบุ้งแก้วมาปลูกไว้ข้างๆนี่ครับพี่น้อง ครับพยายามใส่พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับทั้งสองข้างเลยครับเป็นผักบุ้งแก้วนะครับ อันนี้ก็ <coughs> นี่อีกเสาหนึ่ง ครับดูเบิ้ง การออกหากของมันนะครับ แก้วมังกรมันครับมันแตกยอดขึ้นพี่น้อง แก้วมังกรสีแดงนะครับเนี่ยมันแตกออกมาเท่ากับพันขึ้นมาเรื่อยๆครับ เสานี่สีเสาสูงจังหน่อยอยู่ประมาณ เมตรแปดอยู่ครับ นี่ครับ ใส่วงยางรถ บ่มีค่าใช้จ่ายอย่างพี่น้องมีแต่รายการ ขอเพิ่นมาทั้งยางรถทั้งไม้เขาหาเสาง่ายๆเอง อ่าเบิ่งเสาขนาดนี้สั่นลงมาตามระยะครับก็คือเขาหาได้ ตาม อ่าที่เขาสิหาได้นะครับ บ่ได้ซื้อ นี่แตกยอดขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ออกมาเบิ่ง จุดนี้ประมาณสองสามมือครับเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ครับ ผมต้องค่อยๆย่างครับพี่น้องเพราะว่ามัน ของเขาหลาย <laughs> ของเขาหลายกับผักบุ้งแก้วอันนี้ทั้งคา นี่เบื้องด้านนี้ครับแตกออกมาอีกอืม ครับเป็นความงามครับงามตาสบายตายามเช้าๆครับ นี่ครับ บนพื้นที่บ้านสวนออมสุขครับ กะ ทางพุ่น กะหลายเสาพี่น้องหลายเสาอยู่ครับแก้วมังกร ครับอันนี้ก็ฟักทอง ครับฟักทองอือนี่ก็เป็นเสาแก้วมังกรคือกัน ครับ เห็นบอกครับมันแตกออกมาพี่น้องนี่ แตกออกมาตามยอดจริงนะครับ ตามยอดที่หนามมันออกนะครับ ก็ถือว่า สภาพดินโอเคครับลักษณะนี้ดินโอเค พายางไปเบิ่งอีกจังหน่อยครับ อันนี้ฟักทองครับอือ ปูนครับหน่วย สีดำปูนหน่วยหนึ่งพี่น้องอีกทางปูนครับ พื้นที่ครับใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ที่สุด อันนี้เริ่มสิแก่แล้วพี่น้องนี่พุ่นหน่วยหนึ่งครับ เห็นอยู่พุ่นหน่วยใหญ่ครับ อืม นี่กับแม่นนี่เห็นว่าพี่น้อง มันเกิดขึ้นมาครับนี่ แทงยอดขึ้นมา แก้วมังกร อ่านี่ครับเป็นเสาไม้แก่นะครับคือเสาที่เขาสามารถ หาได้นะครับบ่ต้องไปซื้อเพิ่นครับ นี่ ครับผม เพิ่งอีกเสาหนึ่งครับ เลื่อยขึ้นไปหอดปีแล้วพี่น้อง เกือบหอดวงหลักแล้วพี่ ต่อยอดขึ้นมาอีกครับนี่เบิ่งความงามมันครับ นี่ นี่ครับเป็นความงามแตกต่อยอดขึ้นมา เรื่อยๆครับ ของหลายอันนี้เป็นไอ้หวานอีอูบหรือหวานตูบหมก อันนี้แม่น้องออมสุขไป ได้มาจากทางโคกไปแล้วครับเอามาลงไว้เป็นยาเป็นหวานเป็นยากันได้เนี่ย ครับ ออกดอกพร้อม อันนี้เป็นกระเจียวยังก่อนหนู กระเจียวขาวบ่
หวาน
หวานหวานตัวใด
หวานริดสีดวง
อ๋อวางสันไป อันนี้เป็น
หวานปัวดัก
หมองวัวดีๆ อันนี้เป็นหวานแก้ลิสีดวงนะท่านครับ นี่ออมสุกว่าไม่พอเลย อืม ก็อุตส่าห์อัดคลิปอยู่ ไม่ไงนี่
พูดคำขำดีเนาะ
โอ้ นี่ก็เป็นหวานตูหมูครับพี่น้องดอกขาวๆครับหาเก็บบักเตียงผักอีตู
จะขัวหมู
ขัวหมูยังอยู่ในสุดนอนอยู่พอสุกบัวไทยให้เบิ่งดอกมันวาบวิว
โอ้ยเมียผู้ให้อยากอายคน
มันวาบวิวครับ
เรียกว่าทาย
นี่ เห็นบ่ นี่ก็เป็น หน่วย น้อยๆครับกำลังเกิดนะครับก็คือในสวนของเรา อันนี้เป็นอย่างกหนูกระเจียวขาวด้วยเนาะ
ใช่
นี่กระเจียวขาวพี่น้องนี่กระเจียวขาว
กระเจียวขาว
เบิ่งอันนี้ครับผมฟังไว้มันแตกออกสองหน่อ มันแตกออกสองกิ่งแล้วกิ่งแก้วมังกรนะครับ นี่เอามาฟังไว้ซื่อๆอันใด
ไอ้ไอ้อาจารย์มันขึ้นนี่นี่ นี่กระเจียวมันหนักใบมันงามโหด
เออ
กูตายยังบ่เนาะบัด
กระเจียวขาวมันล้มครับ
มันถูกฝนเมื่อนั้นฝนตกแฮง
นี่ครับเป็นคลิปสั้นๆพี่น้องผมถ่ายลงให้เบิ่งมาเบิ่งอ่าอีกจักจุดหนึ่ง
กะเพรานี่กะเพรามันกะเพราลองสวย
นี่เห็นบ่ครับ เกี่ยวเสาขึ้นเลยครับ ตามหลักเลย มันแตกให้
ผักกาดหิน
ดีดี
นำเสนอผักกาดหินเราด้วย
เนี่ย
แอน
นี่แปลงผักกาดหินว่าสั้นครับนี่กำลังลงครับพี่น้อง
ออเดอร์เยอะ
นี่ นี่ก็ต้นกระเจี๊ยบ ครับ เป็น สวนขนาดพื้นที่น้อยๆแต่ว่าอัดไปด้วย <laughs> ปริมาณครับ ปลูกทุกอย่างทั้งต้นดอกไม้ก็พ้องกัน นี่
ดอกไม้ร่อแมลง
อันนี้ออกอีกแล้วนี่ครับงามดีอยู่บ่ได้มาเพิ่งข้าวเดียวแตกขึ้น
ตัวผู้กำลังจะขึ้นข้าง
นี่เป็นถั่วพูนะครับ
เป็นตะลีตูนข้างค่ะ
นี่บางข้างฝีมือแม่น้องออมสุขอ่า เฮ็ดง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะครับบ่ได้ลงทุนอย่างยากลงแต่แห้งหน่อยนึง ก็เป็นความสุขทางใจเนาะ จังใดแต่ก็ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตาม
ไอ้บ่เบิ่งบักแข้งมาเด้แข้งยางดกเลย
เบิ่งครับนี่ เบิ่งการแตกกิ่งของเขา นี่กำลังแตกปอตะปอเตะเปออกมาพี่น้อง เนี่ย ครับ แตกอย่างดีเลย ครับจังใดได้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ลงไว้เป็นคลิปว่าจะเป็นคลิปสั้นๆแล้วเกือบสิบนาทีแล้วพี่น้องเบิ่งในสวนเนาะ ทั้งกล้วยทั้งหยังครับ เป็นบ้านสวนออมสุข ครับออมสุขเดี๋ยวทุกหัวใจนะครับผู้ใดผ่านเข้ามากะ ทักทายกันได้ครับผมเป็น เพจน้อยๆครับเป็นช่องน้อยๆ ครับขอบคุณ ทุกๆท่านครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับผม